สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพาเครื่องในช่องจัดโฮเฮนรี่พาสองพานะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวพาระนะครับเอ่อหลวงปู่ทวดวัดชังให้ปีพศสองพห้ารสามเก้ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับองค์นี้เป็นพาระนะครับพิมพ์เตารีดใหญ่เอนะครับผม เนื้อนวะโลหะนะครับเนื้อนวะรุ่นนี้จะผสมเหล็กน้ําพีนะครับผมมาดูกันที่กล่องนะครับสมเด็จหลวงพ่อทวดวัดชังให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานี28่สธนวาสามเกนี่นะครับ รุ่นนี้นะครับเจตนาในการสร้างนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลโคกโพที่นะครับจังหวัดปัตตานีนะครับซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับเจตนาในการสร้างดีมากนะครับผมเพราะว่านำเงินไปสร้างสาธารณประโยชน์นะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะกับดำนะครับผม เป็นพระที่สภาพดีมากนะครับผมพิมพ์พระที้เขาจะมีสร้างด้วยกันทั้งหมดสี่พิมพ์นะครับผมคือเตารีดพิมพ์เล็กเตารีดพิมพ์กลางเตารีดพิมพ์ใหญ่แล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับเนื้อที่สร้างมีด้วยกันทั้งหมด <c oughs> ห้าเนื้อนะครับผมก็จะมีเนื้อนาวะเนื้อทองทิพย์เนื้อเงินเนื้อนาคแล้วก็เนื้อทองคำนะครับผมขออนุญาตแกะพระให้ดูนะครับผม พานีนอง์นี้นี่เป็นพิมพ์ใหญ่เอนะครับเนื้อองค์นี้นี่กับดํานะครับสวยมากนะครับปึ๊กเลยนะครับผมแล้วองนี้เป็นบล็อกทองคําด้วยนะครับผมเป็นพาบล็อกทองคํานะครับเดี๋ยวเอ่อจะพูดถึงนะครับพิธีการปลูกเสกนะครับผมการปลูกเสกเนี่ยปลูกเสกที่วัดชังให้นะครับโดยมี ท่านอาจจาะนองวัดสายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกแล้วก็มีเกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกอีกมากมายครับขัางเลยนะครับผมถือว่าเป็นสุดยอดพระพิธีใหญ่แห่งยุคนะครับเนื้อหามวลสารเนื้นนาวะโลหะรุ่นนี้นะครับเขาจะผสมเหล็กน้ำพีนะครับเหล็กน้ำพีเป็นของทนสิทธ์นะครับจะมีดีในตัวอยู่แล้วนะครับผมได้นำมาหลอมรวม เป็นพระรุ่นนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับผมเนื้อหาหมวลสารดีพิธีใหญ่เจตนาการสร้างดีนะครับแล้วศักดิ์ศรีเตาลีดหล่อรุ่น2ของทางวัดชังให้ด้วยนะครับรุ่นแรกเนี่ยเขาจะเป็นปี05นะครับสำหรับเตาลีด A เตาลีด A รุ่น2นี่ก็จะเป็นนะครับ พาตอวรีหล่อรุ่นสองนี้ก็จะเป็นปีสานะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพร,รุ่นนี้มีในรายการประกวดพาเครื่องพาบูชาไทยด้วยนะครับซึ่งงานโรงเรียนในร้อยสามพาล่าสุดนะครับผมก็ได้ส่งพาไปประกวดด้วยนะครับผมแล้วก็รายการ3ามเกโคกโพนี่ผมก็ได้ทั้งที่หนึ่งแล้วก็ที่2มานะครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆเอ่อเข้าไปดูในช่องได้นะครับผม เข้าไปในช่องนะครับแล้วก็กดคำว่าวิดีโอนะครับผมองนี้นี่เนื้อดีมากนะครับปึ๊กเลยนะครับผมพิมพ์ใหญ่จะมีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์นะครับมีหลุมตรงนี้นะครับผมแม้กระทั่งเนื้อทองคำก็เป็นแบบนี้นะครับพระหล่อนะครับได้เต็มเลยนะครับปึ๊กเลยนะครับองนี้หน้าใหญ่แขนใหญ่ลำตัวล้ำสัน ไม่มีแฟบเลยนะครับพานี้งามมากนะครับองคนี้เป็นบล็อกทองคำนะครับหัวเข้าสองข้างหล่อเต็มบัวหล่อเต็มพื้นอง์นี้เป็นแบบแนวกับดำนะครับผมวานี้เขาก็จะมีหลายโซนองค์นี้นี่แบบเข้มขังมากนะครับใครหาพาแนวนี้โซนนี้อยู่องคนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เอาเวเลียมทองนะครับจะตัดมากนะครับผมทําให้พ้านี้เด่นแบบสุดๆนะครับบล็อกทองคำนะครับผมผิวกับดำสวยมากนะครับองนี้ผิวดีจริงๆนะครับองนี้ ้านคางหล่อเต็มหน้าหล่อเต็มนะครับดูหน้าดูหน้านะครับผมจมูกเป็นชมพู่โด่งเปี้ยวเลยนะครับอ,องนี้นี่นะครับเนื้อมันมากนะครับอ,องนี้พ้าเป็นพ้าหล่อนะครับเมื่อตัดชอเสร็จแล้วเขาจะแต่งออแต่งด้วยหินเจียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแบบนี้แนวนอนแนวเฉียงมีหมดทุกรูปแบบนะครับผมแต่ขอให้มีรอยเจียนะครับด้วยหินเจียนะครับด้านหลังนะครับองนี้บอกทองคานี่หลังเขาจะไม่เป็นแองนะครับจะเรียบเนียนนะครับผมเนี่ยปึ๊กเลยนะครับหลุมที่สองนาฬิกาเลยเรียกตรงนี้นะครับเส้นขีดขนาดพื้นโลก 4, สี่ห้าเส้นตรงนี้ องค์ที่หลอดติดชัดนี่จะมีสองเส้นนี้วิ่งนะครับปึ๊บปึ๊บโค้ดนะครับที่ตอกตรงนี้จะเป็นโค้ดเถาะมหาพรมนะครับยี่สิบแปดธันวาปีสามเก้าวัดช้างให้หลวงพ่อทวดโค้ดแบบนี้ดูง่ายนะครับผมปึ๊กเลยนะครับ องค์นี้ถ้าโค้ดตอกแบบยี่สิบแปดให้เต็มอีกสักหน่อยนะครับผมองนี้แชมป์เลยนะครับแต่แบบนี้ดูง่ายดีนะครับแท้สวยเดิมนะครับเนื้อกับดําสวยมากนะครับองนี้พ้าแบบผิวของมันจริงนะครับผมแล้วผมก็ไม่ได้พ้าแบบนี้เนี่ยมานานมากแล้วด้วยนะครับผิวแบบนี้นะครับผิวแบบกับดําสวยๆแบบนี้นะครับผม เจอน้อยนะครับพระผิวนี้ถ้าไม่ใส่เงินไม่ใส่ทองคําเยอะจริงนะครับพระจะผิวไม่ได้แบบนี้นะครับผมนี่ยังกิ่งสายวัสุุทั์เลยเห็นนะครับเนื้อหานี่แบบกับดํานะครับผมยังกับกิ่งวัสุุทั์เลยนะครับวัสถุทั์นี้สูตรเขาต้องใส่เงินกับใส่ทองคําเยอะนะครับผมองค์นี้กระแสหนักนะครับเลยกับดําเนื้อแน่นเปี้ยเลยนะครับผม เรี่ยมทองนะครับผมรับรองเลยครับว่าองนี้นี่จะสวยจี๊ดเลยนะครับแล้วก็เป็นพระดีที่มีอนาคตอีกหนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นที่นิยมไปแล้วนะครับผมแล้วก็เออขามีอนาคตอย่างแน่นอนนะครับแหวนก็ดีนะครับเพราะว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่เจตนาการสร้างดีนะครับสําหรับนะครับอง์นี้ผ้าเพื่อนๆพพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 17,500บาทนะครับผมสนใจโทร0ู8ย์4 1้าแดดห้าสี่หนึ่งสามหกหกเชษดนะครับผมแล้วก็มีพักเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนเพื่อนพี่ๆเข้าไปรับชมพักเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกําลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สําคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือน ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพลงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ